สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่หลงรักไม้ยืนต้น แล้วก็ปรารถนาที่อยากได้ไม้ยืนต้น ที่มีพุ่มใบเขียวขจี พุ่มใบทึบ เป็นไม้ evergreen tree หรือเป็นไม้ไม่ผลัดใบ เห็นทรงพุ่มเขียวขจีอย่างนี้ ตลอดทั้งปีนะครับ และที่สำคัญในบางช่วงฤดูกาลนั้น ก็ให้ดอกที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์มากๆทำให้เป็น sense of place หรือเป็นต้นไม้ที่หมายถึงฤดูกาลที่กำลังจะมีความหนาวเย็นเข้ามาถึง ต้นที่ว่านี้ก็คือ ต้นศรียะลา ซึ่งเป็นชื่อใหม่ที่ไพเราะเพราะพริ้งมากๆครับ จากชื่อเดิมก็คือชื่อโศกเหลือง แต่นอกจากนี้ยังมีอีกหลายหลายชื่อเลย หากท่านกำลังมองหาต้นนี้ไว้ในครอบครองกันแล้วก็ ไปดูอุปนิสัยใจคอของเขาสักนิดหนึ่งครับ จะได้ปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขแล้วก็ให้ดอกงดงามแบบนี้ ไปดูกันครับ ศรียะลา ซึ่งไม่ได้มีแค่ชื่อนี้ชื่อเดียวนะครับ ยังมีชื่ออื่นอีกเช่นโศกใหญ่ โศกป่า โศกน้ำ และก็รวมไปถึงบางท่านเรียกว่าโศกเหลือง หรือเรียกว่าโศกเหลืองศรียะลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับที่มาของชื่อศรียะลานั้นก็เป็นนามที่ได้มีการพระราชทานเพื่อให้ชาวจังหวัดยะลานำไปปลูกเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สวยสดงดงาม ถ้าหากใครมีอยู่ในครอบครองแล้วก็รับรองว่าข้างๆบ้าน หรือเพื่อนบ้านต้องสอบถามแน่นอนว่านี่คือต้นอะไร เพราะว่าให้ดอกดกดอกสวยงามเสียเหลือเกิน ที่สำคัญก็คือดอกเหล่านี้ดึงดูดน้องแมลงไม่ว่าจะเป็นผึ้งผีเสื้อ หรือแม้กระทั่งชันโรงได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าโศกเหลืองหรือศรียะลา ก็มีชื่อว่า Saraca thaipingensis โดยชื่อ Saraca นี่นะครับก็มาจากคำในภาษาถิ่นของอินเดีย ซึ่งเรียกว่าอโศกา เรามาเขียนเป็นในรูปแบบภาษาละตินว่า Saraca นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ thaipingensis ก็มีการสันนิษฐานว่าเป็นที่ที่มีการค้นพบแล้วก็นักพฤกษศาสตร์จำแนกแยกแยะต้นนี้ออกจากต้นชนิดพันธุ์อื่นๆ ได้อย่างชัดเจนโดยพิจารณาจากต้นที่พบในเมืองไทปิง ประเทศมาเลเซียนะครับ นอกจากนี้สำหรับชื่อสามัญที่ฝรั่งมังค่าเรียกกัน ก็มีหลายชื่อมากๆเลยนะครับ หนึ่งในนั้นที่สะท้อนถึงคุณลักษณะที่สำคัญของเจ้าศรียะลาหรือโศกเหลืองก็คือ Yellow Asoka ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือโศกเหลืองนั่นเองนะครับ เราเห็นรูปทรงต้นของศรียะลาที่ดูใหญ่โตแบบนี้ ต้องอาศัยระยะเวลายืนยาวหลายปีมากๆเลยนะครับ โดยตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างโตช้าสักนิดหนึ่ง แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เอง ไล่มาตั้งแต่พม่า ไทย คาบสมุทรมาลายู แล้วก็เลยไปถึงประเทศในหมู่เกาะอย่างเช่นอินโดนีเซีย ซึ่งสามารถจะพบได้ในเกาะชวาของอินโดนีเซียนั่นเอง สำหรับพื้นที่การค้นพบในธรรมชาติที่เราเห็นเจ้าศรียะลาหรือโศกเหลืองเกิดขึ้นนั้น ก็จะพบว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ริมน้ำแล้วก็ริมลำธารต่างๆ ซึ่งมีความชื้นพอสมควรในพื้นที่ป่าดิบตามลาดเขาต่างๆนะครับ ก็จะพบเจ้าศรียะลาหรือเจ้าโศกเหลืองในธรรมชาติได้ในพื้นที่นั้น นั่นหมายความว่าในการปลูกเลี้ยง ถ้าหากเรารักษาความชื้นให้เขาดีๆ แล้วก็ก็จะสอดคล้องกับอุปนิสัยการขึ้นในพื้นที่ตามธรรมชาตินั่นเอง ทีนี้เรามาดูรูปทรงต้นของเขาที่เราเรียกว่าเรือนยอด เราจะเห็นเขามีขนาดใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับ โดยเรือนยอดของเขาก็จะมีลักษณะเป็นพุ่มกลม แล้วก็เขียวขจีแบบนี้ ด้วยเหตุนี้นักพฤกษศาสตร์จึงนิยามเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ไม่ผลัดใบ คำว่าไม่ผลัดใบหรือ evergreen tree นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ทิ้งใบเลยนะครับ จากภาพที่ทุกท่านเห็นปรากฏอยู่นี้ เราก็จะพบว่าเป็นนกลไกตามธรรมชาติของศรียะลา หรือเจ้าโศกเหลืองที่จะมีการทิ้งใบแก่ให้หลุดร่วงลงไป แล้วก็จะเห็นการทยอยหลุดร่วงใบแบบนี้ตลอดทั้งปีเลย นั่นหมายความถึงภาระงานที่เราจะต้องเก็บกวาดใบและก็รวมไปถึงดอกที่จะร่วงหล่นในบางช่วงฤดูด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาในส่วนของไม้ยืนต้นขนาดกลาง ก็จะมีความสูงได้ตั้งแต่ หก เมตร จนไปถึงนู่นเลยครับ ยี่สิบ เมตรด้วยซ้ำไป และแน่นอนครับ ตัวความกว้างของทรงพุ่มก็จะผันไปตามความสูง หรืออายุที่มีการเจริญเติบโตขึ้นไปนั่นเอง เราอาจจะเห็นความกว้างของทรงพุ่มที่ ห้าหก เมตร จนไปถึง สิบ กว่าเมตร ก็เป็นไปได้ ตามอายุของต้นที่เจริญเติบโต แล้วก็แผ่กว้างของทรงพุ่มไปได้มากๆนั่นเอง แต่ข้อเด่นของเจ้าทรงพุ่มนี้นะครับ นอกจากจะมีใบที่สวยงาม แล้วก็ใบขนาดใหญ่ให้พุ่มใบแน่นทึบแล้ว ยังมีข้อดีจากการออกดอกด้วย เดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่ามันมีข้อดีอย่างไรนะครับ ทีนี้เราไปดูทรงพุ่มที่ สร้างขึ้นจากใบไม้สีเขียวที่อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นเพราะว่าตัวเขาเองเป็นต้นไม้ที่ให้ใบประกอบแบบขนนกปลายใบคู่ ซึ่งตัวใบนั้นขึ้นเรียงตรงข้ามกัน ซึ่งใบย่อยนั้นก็จะมีลักษณะใบเป็นแกมขอบขนาน หรือเป็นใบรูปไข่ ปลายใบแหลม โคนใบมนสักนิดหนึ่ง แล้วก็เส้นใบชัด เนื้อใบสีเขียว ผลิตใบดกมากๆเลยครับ แต่มีข้อเด่นอีกจากตัวใบนี่แหละ ถ้าหากเราเห็นตัวยอดอ่อนๆของช่อใบที่แตกออกมานั้น ก็จะมีสีเขียวที่อ่อนลงมาสักนิดหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีสีอมแดง ก็ยิ่งทำให้ในช่วงฤดูกาลปกติที่ไม่มีการออกดอกนั้น เราก็จะเห็นสียะลา มีพุ่มใบสีเขียวแล้วก็แซมด้วยช่อใบที่ห้อยย้อยลงมามีสีสันที่แตกต่างกันไปมีสีเขียวอ่อนๆตัดไปกับพุ่มใบสีเขียวทึบแบบนี้ก็สร้างความน่าสนใจมากๆพูดง่ายๆก็คือถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในช่วงฤดูการออกดอก ตัวพุ่มใบของศรียะลาหรือโศกเหลืองนั้นก็สวยงามโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการออกดอกเป็นต้นไม้ที่ให้ช่อดอกรวมแบบช่อเชิงหลั่นซึ่งหมายความว่าในหนึ่งช่อดอกนั้นเราจะเห็นพุ่มดอกใหญ่โตมากๆแล้วก็มีดอกย่อยที่มีกลีบดอกสีเหลืองแล้วก็ให้สีสันสดใสแบบนี้ทยอยบานอยู่อย่างต่อเนื่องลักษณะเด่นของการออกดอกมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือว่านอกจากตัวเขาเองนั้นจะออกดอกบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกกิ่งแล้วยังออกดอกอยู่บริเวณลำต้นหรือกิ่งขนาดใหญ่ด้วยจึงทำให้เมื่อเราปลูกเขาไว้ในฐานะของไม้ยืนต้นให้ร่มเงาและเราอาศัยเขาในการเข้าไปนั่งเล่นนอนเล่นภายใต้พื้นที่ร่มเงาเหล่านี้เราก็จะเห็นเจ้าดอกของศรียะลาเมื่อเราแหงนหน้ามองขึ้นไปในทรงพุ่มก็สวยสดงดงามมากๆเลยครับหรือถ้าพุ่มใบยังไม่ใหญ่โตขนาดนั้นขอเพียงแค่ให้มีลำต้นใหญ่โตพอสมควรแล้วก็มีความสูงระดับเหนือหัวเราขึ้นไปเราสามารถจะนำเก้าอี้หรือโต๊ะไปวางไว้บริเวณโคนต้นในช่วงออกดอกเราก็สามารถจะชื่นชมหรือยนโฉมดอกที่สวยงามที่ผลิออกมาจากบริเวณลำต้นต่างๆเหล่านั้นด้วยได้เช่นกันนะครับถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณลักษณะพิเศษที่ทำให้ผู้เป็นเจ้าของได้ชื่นชมความงามในช่วงออกดอกในทั่วทั่วทั้งบริเวณนอกทรงพุ่มในทรงพุ่มแล้วก็ตามกิ่งต่างๆด้วยทั้งดอกงามและสถานที่ในการผลิดอกออกมาหลากหลายมากๆสำหรับในช่วงการออกดอกนั้นก็เป็นช่วงฤดูการออกดอกที่ยาวนานพอสมควรนะครับไล่มาตั้งแต่พ้นฝนมาสักระยะหนึ่งเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งก็คือปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับก็จะมีการผลิดอกให้เห็นแล้วอย่างไรก็ตามอาจจะมีการให้ดอกที่ล่าออกไปไม่ว่าจะเป็นหลังปีใหม่เป็นต้นไปหรืออย่างในปีนี้ที่มือเย็นถ่ายทำในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้ก็เริ่มให้ดอกมาแล้วนะครับแล้วกำลังผลิบานอยู่เลยต้นที่มือเย็นถ่ายทำอยู่ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับถ้าหากท่านมีโอกาสมาออกกำลังกายแถวนี้หรือรวมไปถึงเดินทางเข้ามาในกรุงเทพอย่าลืมมาดูต้นจริงๆมาสัมผัสต้นจริงที่สวยสดงดงามแล้วก็ถูกเลี้ยงดูไว้ ดีมากๆเลยครับทีนี้ถ้าหากเราสนใจจะนำมาปลูกแล้วก็ในตลาดก็มีการค้าการขายเจ้าต้นโศกเหลืองหรือศรียะลานี้อยู่หลายรูปแบบเลยนะครับทั้งเป็นผลผลิตที่ได้มาจากการเพาะเมล็ดเป็นต้นกล้าแล้วก็รวมไปถึงต้นที่มีการขุดล้อมมาเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็รวมไปถึง ต้นที่ได้จากการตอนกิ่งซึ่งมีหลากหลายขนาดกันไปนะครับก็ลองเสาะหาหรือสอบถามจากร้านต้นไม้หรือร้านขายไม้ใหญ่ใกล้บ้านว่ามีหรือไม่หรือช่วยหาให้ได้หรือเปล่าแต่ มือเย็นเชิญชวนทุกท่านที่อยากจะครอบครองไว้ แนะนำว่าเป็นต้นใหญ่สักนิดจะดีกว่านะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างโตช้าพอสมควร ถ้าเราได้ครอบครองต้นใหญ่เลยก็จะดีมากๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วในการเลือกพื้นที่ปลูกนั้นก็ขอให้พิจารณาพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุด แต่อย่างไรก็ตามตามนิเวศวิทยาของเจ้าโศกเหลืองศรียะลานั้นในช่วงแรกๆที่เขาเกิดขึ้นภายใต้ร่มไม้ใบบังของพื้นที่ป่านั้นก็สามารถจะเจริญเติบโตได้นะครับ แต่ต้องมีคุณภาพของแสงแดดดีพอสมควรมีแสงส่องลอดอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันแบบนี้โอกาสของศรียะลาเจริญเติบโตได้ดีแน่นอน แต่ถ้าเรานำมาปลูกในบ้านเราขอให้พิจารณาในเรื่องของตัวความกว้างของทรงพุ่มเป็นสำคัญนะครับว่าจะต้องมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเพื่อให้ทรงพุ่มนั้นแผ่กว้างออกไป อย่างไรก็ตามสามารถจะควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการได้นะครับ และแน่นอน สิ่งที่ท่านหลายๆท่านกังวลกันก็คือในเรื่องของการปลูกแล้ว ระบบรากจะทำลายโครงสร้างของอาคารหรือไม่ก็ต้องบอกเลยครับว่าระบบรากนั้นไม่แข็งแรงพอที่ชอนชัยโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่บ้านหนึ่งชั้นสองชั้นที่วิศวกรออกแบบมาไว้ดีแล้วไม่ต้องกังวลเลยนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของพื้นที่ปลูกนั้นเราสามารถจะใช้ดินเดิมที่มีอยู่ในพื้นที่นั่นแหละแต่มีหลักคิดอย่างนี้นะครับก็คือว่าต้องมีดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอินทรีย์วัตถุแล้วอย่างที่สองก็คือร่วนระบายน้ำดีแล้วอย่างที่สามก็คือพยายามจะทำให้ดินนั้นรักษาความชื้นให้ได้ดีแต่ต้องไม่ถึงกับน้ำขังชื้นแฉะนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกก็สามารถจะใช้ได้ตั้งแต่ดินปลูกเดิมหนึ่งส่วนแล้วก็ผสมเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปอีกหนึ่งส่วนจะใช้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ได้ถ้าหากท่านจะเติมวัสดุชิ้นใหญ่อย่างเช่นกาบมะพร้าวสับหรือเปลือกถั่วลิสงแบบนี้หรืออาจจะเป็นแกลบหมักก็ได้นะครับผสมเข้าไปอีกสักหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยโดยต้นทางของดินปลูกนั้นเราก็เล็งตำแหน่งแล้วเราก็
Okay.
ขุดหลุม บริเวณนั้น โดยให้หลุมนั้นมีความกว้างมากกว่าตุ้มดินของต้นไม้ที่เรานำมาปลูกนั้นอย่างน้อยสัก สองถึงสาม เท่า แล้วก็เอาดินนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ผสมคลุกเคล้าใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยรองพื้นลงไปซะก่อนจากนั้นก็ถ้าเป็นไปได้เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปให้เขาสักนิดนะครับสูตรเสมอ สิบสาม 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 สิบหก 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 ก็ได้กำมือหนึ่งโรยลงไปเลยนะครับแล้วก็นำต้นไม้ของเราปลูกลงไปจากนั้นก็กลบดินและที่สำคัญก็อย่าลืมทำการค้ำยันไว้ด้วยเพื่อป้องกันลมแรงที่มาปะทะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นคลอนแคลนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบรากที่กำลังเดินดีๆอยู่นั้นถ้าหากโดนลมแรงปะทะที่ทรงพุ่มก็ทำให้รากเสียหายแล้วเกิดการชะงักการเจริญเติบโต
Okay.
สำหรับเรื่องของการให้น้ำ ต้นโศกเหลืองหรือศรียะลานั้นเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นพอสมควรเลยนะครับ เราควรจะรดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระยะเวลาแรกๆของการนำมาปลูกอย่างน้อย สามถึงหก เดือนที่ต้องดูแลให้น้ำความชื้นอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญชอบชื้นนะครับแต่ไม่ถึงกับชื้นแฉะน้ำขังแบบนี้ไม่ได้เลยรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วในช่วงฤดูแล้งที่เรา มีความจำเป็นจะไม่ได้ต้องดูแลเขาดีบ้าง ก็ขอให้พรมน้ำอย่างต่อเนื่องอาทิตย์หนึ่งก็ให้ได้หลายครั้งหน่อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับว่า หนึ่ง เดือนแล้วก็ได้น้ำเพียงแค่ครั้งเดียวแบบนี้ไม่ไหวแน่ครับทำให้เขาชะงักการเจริญเติบโตได้ง่ายอย่าลืมนะครับว่าศรียะลาโตช้าสักนิดหนึ่งถ้าเป็นไปได้รดน้ำทุกวันเป็นดีที่สุดครับ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการดูแลรักษาประการต่อมาก็คือการให้ปุ๋ย
Okay.
แนะนำเลยครับว่าไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีในการดูแลรักษาเลยใช้เพียงแค่ ปุ๋ยคอกเท่านั้นในการดูแลรักษาเขานะครับหมั่นให้ปุ๋ยคอกทุก สิบห้า วันก็ได้ หรือทุกๆ สามสิบ วันก็ได้ ก็ดูตามขนาดของทรงพุ่มนะครับ ปุ๋ยคอกที่เราใส่ลงไปนั้น ก็จะมีผลดีทั้งในด้านของการให้ธาตุอาหารเพื่อสนับสนุนการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบของเจ้าศรียะลา แล้วก็รวมไปถึงปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้นในระยะยาวนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ต้องใส่ปุ๋ยไปเพื่อเร่งหรือกระตุ้นให้เกิดการให้ดอกนะครับ การออกดอกของศรียะลาเกิดขึ้นเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่สะสมอาหารไว้ได้สมบูรณ์มากๆแล้ว การออกดอกก็จะให้ดอกปริมาณมากๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของโรคและแมลงเราจะพบเจอบ่อยมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแมลงปากกัด ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตน ไม่ว่าจะเป็นหนอนที่เข้ามากัดกินใบ เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าหากไม่ถือสาปล่อยให้เขากิน เพราะว่าปริมาณใบของโศกเหลืองหรือศรียะลานั้นมีอยู่เยอะมากๆ ไม่สามารถจะกัดกินหมดได้แน่นอน ถ้าหากไม่ถือสานะครับ ก็ปล่อยให้น้องหนอน น้องตั๊กแตนเหล่านั้นกินไปบ้าง แต่ถ้าถึงกับเกิดการระบาดแล้ว ถ้าเป็นจำพวกตั๊กแตนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงด้วงบางชนิดที่เข้ามากัดกินใบ มือเย็นก็แนะนำว่าให้ใช้
เมทาซาน
เป็นดีที่สุดนะครับ ในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเมื่อแมลงมากัดกินก็จะทำให้แมลงเหล่านั้นสู่ขิตไปโดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในบ้านเรือนของเรานะครับสำหรับหนอนแนะนำว่าให้ใช้ไลนิ่งดีกว่านะครับ โดยฉีดพ่นพรมลงไปที่ใบพืช ก็จะทำให้เมื่อหนอนเข้ามากัดกิน เขาก็จะตายไปในที่สุดและที่สำคัญครับ ไลนิ่งไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายกับการเข้าไปใช้งานต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับสำหรับการนำศรียะลาไปใช้งานนะครับ ก็ได้หลากหลายมากๆ เริ่มต้นตั้งแต่เป็นไม้ให้ร่มเงา และที่สำคัญก็คือเป็นไม้ที่แสดงถึงฤดูกาลที่กำลังคลืบคลานมาถึงด้วยการออกดอกในช่วงฤดูกาลที่ผันเปลี่ยนไปเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง เขาก็จะอวดดอกที่สวยงามเลยสำหรับบ้านหลายๆท่านที่มีขนาดไม่ใหญ่โตนัก ก็สามารถจะปลูกศรียะลาได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการปลูกเขาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มไว้แบบนี้ก็สามารถจะปลูกได้เช่นเดียวกัน สำหรับท่านที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกโรคและแมลงเข้าทำลายต้นไม้ที่เรารักนะครับ มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งเป็นชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้ตกค้างในสวนของเราอันเป็นอันตรายต่อเราลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเรา และก็รวมไปถึงระบบนิเวศที่เรารักนะครับเลือกใช้ชีวภัณฑ์จากแอปพลายเคมประเทศไทย สามารถจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างอยู่หมัดและที่สำคัญก็คือ ไม่เป็นอันตรายกับระบบนิเวศของเรานะครับ สามารถสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์ของ Apply Chem ประเทศไทย Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็รวมไปถึงถ้าหากท่านสะดวกทางไลน์ก็สามารถจะสั่งซื้อทางไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปได้ก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และก็รวมไปถึงถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ ก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ